ยังไม่เจอ
ลอยไปกับน้ำแต่ว่าถ้า ต้องดูว่าจริงๆเมื่อคืนน่ะน้ำมันพุ่งมาจากไหน คือถ้าพุ่ง ถ้าพุ่งมาทางนี้มีโอกาสขึ้นนี้ได้ครับ
น้ำเฉียว
ตอนนี้เราเดิน เดินหมดแล้วนะเดินเต็มหมดแล้วมัน ยากเลยที่
งานยาก ตำบลคนนี่สองแล้วนะครับนี่รายที่สอง
ปีนี้
ปีหก ปีห้าห้าหกครับ
เมื่อวาน ปีที่แล้วแม่ก็เสีย จมน้ำตายนะครับที่เดียวกัน
เข้าไปตัวนี้แม่ก็เสียเหมือนกันใช่ไหม ไม่ไม่แม่ก็เสียมาต้องทำ
ได้ไม่เหลือครับสามเดือนนะ
สามเดือนนะครับแม่ก็เสีย
แม่แม่จมน้ำตาย น้ำท่วม ตีลูกมา เพราะที่น้ำมาลงเท้าเพราะอะไรรู้ป่ะ เขื่อนเขื่อนเจ้าท่า
อยู่ตลอดนะครับเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ที่ว่าลักษณะที่ว่าจะหยุดเลย นะครับขอบคุณครับ
แล้ว
เดี๋ยวรอรอในในจุดที่ว่าชาวบ้านก็รู้พื้นที่ครับในจุดที่มันเป็นวังหรือว่าเป็นสระของชาวบ้านเนี่ยเราจะต้องงมดูกันส่วนหนึ่งนะเพราะว่า ภาคพื้นดินเนี่ยเราที่ว่าไม่มีน้ำครับเราได้สำรวจกันหมดแล้วอะแต่ก็ เมื่อคืนเนี่ยไม่ละเอียดแต่ว่าตอนนี้เราก็เกณฑ์คนเข้าไปทั่วหมดแล้ว นะครับทั้งสองฝั่งเลย
สรุปแล้วยังไม่ไม่พบ
ยังไม่พบครับเด็ก เด็กก็เห็นแม่ว่าว่ายน้ำไม่เป็นป้า
ครับผม น้ำสูงขนาดไหน
อยู่นี่วะตอนนี้ถึงต้นตอมเลยต้นตอมต้นตอม
อืม น้ำแรงนะ ครับผม
หมาคนนี้จะขึ้นไปคุณไม่ได้มา
ไม่ได้มา
แรงนะเพราะวันนี้ยังเรือรอยน้ำพัด
อืม
หญ้าลง
อืม
นี่อย่าเช่าผมอยากที่กันนะก็เก่งนะ
ปีเดินปีนี้ยังปีไรแรงว่าสัมผัสว่าแบบนั้นนะ
ปีแรงว่า
ปีแรงว่าอ๋อเดี๋ยวเรา
ช่วงสองปีนั่นมาบ่อย
นี่จริงใหญ่กบนาแรงว่า
ปีนี้แรงปีนี้แรงว่า
แรงว่า
นี่แรงกว่านะครับ
เดินดูนะก็ดูเพื่อว่าเราจะไม่เข้าดูมาแล้วแหละแต่ว่าเผื่อว่าแม่มันนั้นเราก็ได้เดินดีมาจุดตรงนี้ นะครับจะได้เดินดู ก็ฮะ ก็มาเดียครับเดี๋ยวว่าผมจะพาไปลงที่หมู่หมู่แปดเลยแล้วก็ให้เขานำขึ้นมาทันที สิบเอ็ดคน ตอนต้นให้ไปเจอแต่ให้พาเดินไปไปนี้ดิ แต่ผีมีไอ้ใจกัน ลงเรือลงเลยลงเรือได้มาจม
ผมจากสถานการณ์น้ำท่วมและก็เด็กสูญหาย ไม่ทราบว่าท่านผู้ว่าได้นำกำลัง แล้วก็หน่วยงานไหนมาช่วยกันค้นหามั้งครับ
นะครับก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับทางท่านนายอำเภอทาง องค์การบริหารส่วนตำบลคนและหน่วยกู้ภัยในพื้นที่นะครับแล้วก็พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เจ้าที่ตำรวจสอสในพื้นที่นะครับก็ระดมกำลังค้นหานะครับตั้งแต่เมื่อคืนไม่เจอนะครับวันนี้ก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งนะครับท่านวิชัยสุขสว่างกรุณาเป็นกำลังใจด้วยครับทางทีมท่านนายอำเภอ แล้วก็ทีมกำลังจากหน่วยต่างๆทั้งของราชการและเอกชน วันนี้ก็มีทางกองร้อยอสด้วยนะครับ ทางกู้ภัยสายชล ทางองค์การบริหารส่วนตำบล ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วพี่น้องประชาชน จิตอาสาใจที่อาสาสมัครที่เป็นห่วงนะครับก็มาช่วยกันมากมายหลายหน่วยนะครับ มากันเยอะแยะหมด ก็มีการระดมกันหาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ก็กำลังปรับแผนใหม่กันว่า จะต้องค้นตรงไหน เพราะว่าใน ในเส้นทางทางบกเนี่ยก็ตามลำน้ำก็ตระเวนดูกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ทางกู้ภัยก็กำลังเอาประดาน้ำมา จะงมในจุดที่เป็นน้ำลึกอยู่นะครับ หรือในจุดที่เป็นวังน้ำเนี่ยเผื่อจะได้มีโอกาสเจอนะครับ หรือว่าแต่ที่หวังที่สุดก็คือว่า ร่างของน้องน้องเนี่ยจะลอยไปแล้วก็ ติดอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ รอดชีวิตนะครับ ก็เป็นความหวังนะครับ ที่ทุกคนมาเพื่ออยากจะให้ได้เจอ น้องนะครับ ที่ ในสภาพที่ยังปลอดภัยและมีชีวิตอยู่นะครับ ทุกคนก็มากันด้วยความห่วงใยมาช่วยกันตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงถึงปัจจุบันนี้นะครับ
แล้วแผนแผนการที่จะทำการค้นหานี่ครับ จะใช้ระยะเวลา
ก็ ตอนนี้ก็ทำไปทำไปจนกว่าจะเจอนะครับ เพราะตอนนี้ทางอบตคนก็เอาเรือมาเดี๋ยวจะล่องไปตามลำน้ำ
ครับ
ตอนนี้กำลังรอมูลนิธิเอาชุดประดาน้ำมานะครับ เดี๋ยวก็จะลงไปในจุดที่คาดคาดว่า ต้องมีการลงไปในลำน้ำหรือล่องไปทางปากแม่น้ำต่างๆนี่กำลังคุยกับท่านนายอำเภออยู่นะครับว่า
อืม
ในแม่น้ำสวีหนุ่มอาจจะต้องมีทีมหนึ่งที่ล่องเรือดูกันแล้วนะครับ
อืม ครับ ครับ สาเหตุจากน้ำท่วมรุนแรงขนาดนี้คิดว่าเป็น เหตุจากอะไรครับ เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าหรือเปล่าครับ
ฝนตกฝนตกหนัก คือ อ่าอันนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งนะแต่ว่าต้องต้องเรียนนะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมรสุมของทางภาคใต้อยู่แล้วนะครับประกอบกับว่าช่วงเนี้ย ร่องมรสุมก็ลงมาทางล่างแล้วหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลในอ่าวไทยนะครับก็มีกำลังแรงต่อเนื่องกันมา เราก็มีการแจ้งเตือนโดยตลอดนะครับอุตุก็อุตุทั้งแจ้งเตือนทั้งไลน์ทั้งโทรทั้งคุยนะครับเพราะเมื่อกี้ก็คุยกันอยู่นะครับว่า ยังมีความเสี่ยงที่ฝนจะตกหนักอย่างต่อเนื่องอีกวันหนึ่งนะครับ จนถึงวันวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะเริ่มลดลงไปนะครับ
ครับ
ทีนี้พอฝนตกต่อเนื่องหนักๆเนี่ยเนื่องจากภาคภูมิประเทศของเราเป็นภูเขา
อืม
พอตกแล้วน้ำสะสมไหลก็ลงมาในแอ่งนะก็ทำให้เกิดปริมาณน้ำที่น้ำป่าไหลหลากเป็นจำนวนมากและรุนแรง แต่น้ำพอมาเนี่ยพอมาจำนวนมากแรงก็จะไปเร็วนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม